แค่การทำ Pico ยังต้องมาเสี่ยงว่าจะเจอเครื่องจริงหรือเครื่องปลอมหมอจริงหรือหมอปลอมอีกแก้มก็ไม่ได้อยากเสี่ยงค่ะ ก็เลยมาเลือกที่ DSK สวัสดีค่ะ แก้มนะคะก็มาจาก TikTok ช่องแก้มกี้ _tt ค่ะ หรือว่ากะละแก้มกลมค่ะ ปัญหาที่แก้มกังวลใจมีครบทุกอย่างของปัญหาผิวหน้ารูขุมขนกว้าง รอยสิว แล้วก็หลุมสิว รวมถึงผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียนด้วยคือแก้มเป็นหมดครบทุกอย่าง ในส่วนของการทำหัตถการที่เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า แก้มยังไม่เคยทำแต่ใช้สกินแคร์อะไรที่เขาบอกว่าดีใช้มาหมดแล้ว แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าปรึกษาคุณหมอน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ตัดสินใจมาที่ DSK ค่ะ ตอน consult กับคุณหมอคิวคุณหมอจะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็คุณหมอไม่ขายคอร์สอันดับแรกเลยมันทำให้การคุยของแก้มรู้สึกว่าแก้มกล้าคุยกล้าพูดถึงปัญหา แล้วก็คุณหมอเขาวิเคราะห์แบบตรงจุดของปัญหาที่แก้มเป็นอย่างแก้มอะค่ะ เหมาะสำหรับหัตถการไหน คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นโปรแกรม Pico ค่ะสำหรับการทำโปรแกรม Pico ของแก้มคุณหมอเขายิงให้ทั้งหมด 3 หัวค่ะ ก็จะมีผิวหน้าที่กระจ่างใสรูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนเพิ่มด้วยค่ะ ตอนทำรู้ได้เลยว่าคุณหมอใส่ใจมากๆ เพราะว่าตอนทำคุณหมอก็เน้นทุกจุดถามว่าตรงนี้ดีไหมหรือว่ากังวลตรงไหนหรือเปล่าอะไรเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุณหมอใส่ใจแล้วก็พิถีพิถันทุกขั้นตอนค่ะ หลังจากทำหัตถการไป 3 ครั้งประทับใจมาก จนแบบเพื่อนทักว่าเอ้ยผิวหน้าเราดีขึ้นนะแก้มก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่มาทำที่ DSK ค่ะ บอกเลยว่ามาได้เลยเอาหน้าแก้มไปประกันได้ เพราะว่าทำมา 3 ครั้งแล้ว คือตอนนี้ DSK กลายเป็นแบบคลินิกในดวงใจไปแล้วค่ะ